สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ตอนนี้ท้องของหัวยูเฮาใหญ่ขึ้นสามเท่าแล้วราวกับว่าเขาเป็นหญิงตั้งครรภ์ในเดือนที่สิบสองของเธอความเจ็บปวดที่รุนแรงทำให้เขารู้สึกว่าอวัยวะภายในของเขากำลังไหม้มันคือรัศมีวิญญาณของธาตุน้ำแข็งขั้นสูงแต่มันปล่อยคลื่นพลังวิญญาณที่แผดเผาออกมา จิตสำนึกของเขาเริ่มไม่ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อธาตุน้ำแข็งขั้นสูงและธาตุไฟขั้นสูงตัดกัน เมื่อถึงจุดนี้เสียงของเทพจอมเวทมรณะก็ดังขึ้น จักรพรรดินีหิมะมาเริ่มกันเลย ในทะเลแห่งจิตวิญญาณลำแสงสีทองพุ่งออกมาจากไม้เท้าในมือของเขาตกลงไปที่จักรพรรดินีหิมะอย่างแม่นยำและเปล่งประกายด้วยสีทองของเธอภายใต้การแนะนำของเทพจอมเวทมรณะเธอกลายเป็นลำแสงสีทองที่เคลื่อนลงต่ำอย่างรวดเร็วเธอเดินตามทางเดินของหัวยูเฮามาถึงบริเวณใต้สะดือของเขาอย่างรวดเร็วมันแปลกมากแต่รัศมีวิญญาณที่แม้แต่จักรพรรดินีน้ำแข็งก็ไม่สามารถปราบปรามได้เริ่มเฉยชาหลังจากที่ได้พบกับจักรพรรดินีหิมะดูเหมือนลังเล จักรพรรดินีหิมะเปิดเผยรูปลักษณ์ที่แน่วแน่ในดวงตาของเธอเธอกระโจนตรงไปที่ไข่มุกหิมะ ในห้องของเจ้าสำนักและรองเจ้าสำนักสามารถสัมผัสได้ว่ารัศมีของหัวยูเฮารุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่พวกเขาเริ่มเครียดด้วยความกลัวก็มีเสียงก้องในหัวของพวกเขาถ้าท่านทั้งสองไม่ต้องการพินาศไปพร้อมกับเราท่านต้องช่วยเราเสียงผู้อาวุโสเขย่าผู้นำสำนักทั้งสองต่อจากนั้นร่างที่ลุกเป็นไฟก็ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาร่างกายของเทพจอมเวทมรณะเปล่งประกายรัศมีวิญญาณแห่งชีวิตที่เข้มข้นธาตุไฟที่ลุกโชนขึ้นทำให้ผู้นำสำนักทั้งสองตกตะลึง เทพจอมเวทมรณะพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่าข้ารู้ว่าท่านทั้งคู่ต่างสับสนเกี่ยวกับภูมิหลังของข้าข้าสามารถบอกได้ว่าข้ามาจากอีกโลกหนึ่งความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ของข้าสามารถหลอมรวมกับร่างกายของหัวยูห้าวได้เนื่องจากการเผชิญหน้าโดยบังเอิญข้าแน่ใจว่าท่านทั้งคู่คุ้นเคยกับคำว่าความรู้สึกของพระเจ้าข้าสามารถสัมผัสรัศมีวิญญาณของความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์จากร่างกายของท่านแม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช่ของท่านแต่ข้าแน่ใจว่าข้าเดาไม่ผิดท่านทั้งคู่น่าจะสัมผัสได้ถึงรัศมีของแสงจากข้าในโลกนั้นผู้ที่มีรัศมีของแสงบริสุทธิ์เช่นนี้เรียกว่าบุตรแห่งแสงสว่างเฉพาะผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ที่สุดใกล้กับธาตุแสงเท่านั้นที่จะสามารถครอบครองได้ ในโลกของท่านท่านเรียกมันว่าธาตุแสงขั้นสูงสุดข้าไม่มีเวลาคุยมากหัวอยู่เฮ้าตกอยู่ในอันตรายร้ายแรงพลังที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของเขาถูกกระตุ้นโดยเตียงแก่นแท้หยกเยือกแข็งและมันกำลังจะระเบิดข้าจะใช้กำลังของข้าเพื่อระงับแรงนี้และพยายามทำให้เสถียรอีกครั้งแต่ข้าต้องการขอความช่วยเหลือจากท่านท่านยินดีที่จะช่วยข้าหรือไม่ เทพจอมเวทมรณะฟังดูจริงใจมากเมื่อเขาขอความช่วยเหลือจากพวกเขาในขณะที่รองเจ้าสำนักกำลังลังเลเจ้าสำนักก็พยักหน้าอย่างเฉียบขาดตกลงเราจะช่วยท่านน้องรองมาเตรียมตัวกันเถอะ เทพจอมเวทมรณะหัวเราะพูดขึ้นว่าดูเหมือนว่าการเดิมพันของข้าจะได้ผลความชอบธรรมของท่านจะเป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมเราถึงรอดท่านสุภาพบุรุษโปรดช่วยข้าปราบปรามพลังนี้ด้วยขณะที่เขาพูดเขาชี้ไม้เท้าสีทองไปข้างหน้าเขาร่ายคาถาซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากนั้นเขาก็ชี้ตรงไปยังบริเวณด้านล่างสะดือของหัวยูเฮา รัศมีวิญญาณที่บ้าคลั่งก็ปรากฏขึ้นในทันใด น้ำแข็งในห้องละลายทันทีจากนั้นแอ่งน้ำที่ก่อตัวก็ระเหยไปด้วยรัศมีที่แผดเผาครอบงำทุกสิ่งไข่มุกที่ส่องประกายสีแดงทองและสีน้ำเงินเยือกแข็งออกมาจากร่างของหัวยูเฮาเมื่อมันปรากฏขึ้นรอยแยกเริ่มก่อตัวขึ้นบนท้องของเขาอย่างไรก็ตามเขาผ่อนคลายและทันใดนั้นก็ลืมตาขึ้นแสงสีเขียวสีฟ้าปรากฏขึ้นอีกครั้งบนร่างของหัวยูเฮาเขาจับมือและเริ่มร่ายคาถาที่ซับซ้อนเสียงกรีดร้องที่ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดังขึ้นเมื่อไข่มุกออกมาจากร่างกายของเขานั่นคือเสียงของจักรพรรดินีหิมะร่างสีขาวเล็กๆปรากฏขึ้นรอบๆไข่มุกอย่างละเอียดซึ่งเปล่งประกายเจิดจ้าอย่างยิ่งอย่างไรก็ตามทางรัศมีวิญญาณก็ถูกกดทับอยู่ในขณะนี้ไม่เพียงแค่นี้แต่เปลวเพลิงสีทองสองดวงก็พุ่งออกมาจากดวงตาของเทพจอมเวทมรณะและตกลงไปในไข่มุกซึ่งเต็มไปด้วยความแข็งแกร่งอันน่าสะพรึงกลัว ในขณะที่เปลวเพลิงสีทองทั้งสองนั้นดูเล็กมากร่างของเจ้าสำนักและรองเจ้าสำนักก็กระตุกเมื่อพวกมันปรากฏขึ้นพวกเขาทั้งสองตกใจ แสงสีเขียวอมฟ้าและสีน้ำตาลเข้มเพิ่มขึ้นจากสองผู้นำสำนักวงแหวนวิญญาณของเจ้าสำนักแตกต่างเพียงเล็กน้อยจากรองเจ้าสำนักเขามีวงแหวนวิญญาณสีดำหกวงและวงแหวนวิญญาณสีแดงสามวง การฉายแสงที่แตกต่างกันก็ปรากฏขึ้นเบื้องหลังสองผู้นำสำนักมีมังกรเขียวตัวใหญ่อยู่ข้างหลังเจ้าสำนักมังกรคำรามและพลังสีเขียวกระเพื่อมจากเขาเหมือนน้ำสิ่งนี้ระงับแรงที่ขยายตัวออกจากไข่มุก ร่างลิงขนาดมหึมาที่รวงตาปรากฏขึ้นเบื้องหลังของรองเจ้าสำนักแขนของร่างนี้ยาวเป็นพิเศษและเขาก็ทุบหน้าอกของเขาพลังวิญญาณสีน้ำตาลเข้มเพิ่มขึ้นพร้อมกับรัศมีวิญญาณของเจ้าสำนักและช่วยระงับแรงระเบิดของไข่มุกหิมะ มันแปลกมากแต่จู่ๆไข่มุกหิมะก็นิ่งสนิทเมื่อเปลวเพลิงสีทองสองดวงของเทพจอมเวทมรณะตกลงบนนั้นร่างของเขากลายเป็นภาพดวงตาและโปร่งใสในอากาศอย่างไรก็ตามเขายังคงร่ายคาถาอยู่และเสียงของเขาก็ดังขึ้นเรื่อยๆเสียงกรีดร้องของจักรพรรดินีหิมะหยุดลงในตอนนี้ดูเหมือนเธอจะเข้าใจอะไรบางอย่าง ร่างที่เล็กกระทัดรัดของเธออยู่บนไข่มุกหิมะและเธอก็จ้องไปที่เทพจอมเวทมรณะอย่างลึกซึ้งเธอก้มเอวและโค้งคำนับเขาด้วยความเคารพหลังจากนั้นเธอก็กลายเป็นลำแสงที่ไหลรินและเข้าไปในไข่มุกหิมะ ในขณะที่พลังไข่มุกหิมะนั้นรุนแรงมากแต่ก็ไม่สามารถปลดปล่อยพวกมันออกมาได้ในขณะที่ถูกสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งสามคนกดขี่พวกเขาสามารถกระพริบระหว่างสีแดงทองและสีน้ำเงินทองเท่านั้นผู้นำสำนักทั้งสองนั้นแข็งแกร่งมากจริงๆเมื่อพวกเขาร่วมมือกันพวกเขาก็กดไข่มุกหิมะจนหมดและป้องกันไม่ให้มันแตกสลายให้เราไปส่งไหมเจ้าสำนักถามเทพจอมเวทมรณะ เทพจอมเวทมรณะโบกไม้เท้าให้เขาและร่ายคาถาของเขาให้ดังกึกก้องมากขึ้นเขายกไม้เท้าขึ้นไปในอากาศจากนั้นค่อยๆร่างโครงร่างของอักษรโบราณสีทองอย่างช้าๆและสม่ำเสมอหัวยูเฮายังยกมือขวาของเขาในขณะที่เขาสวดมนต์ที่อีกด้านหนึ่งนิ้วชี้ของเขากลายเป็นภาพลวงตาในอากาศดูเหมือนว่าเขาจะเลียนแบบการกระทำของเทพจอมเวทมรณะเทพจอมเวทมรณะเผยแววตาที่สบายใจอักษรโบราณสีทองที่เขาสร้างขึ้นเริ่มเคลื่อนเข้าหาไข่มุกหิมะและหลอมรวมเข้ากับมันอย่างรวดเร็วน่าแปลกที่ไข่มุกหิมะดูเหมือนจะเปลี่ยนไปหลังจากที่อักษรโบราณถูกหลอมรวมเข้าด้วยกันพลังภายในของมันยังคงรุนแรงเช่นเคยแต่ก็ไม่ได้พยายามจะระเบิดออกมาจากไข่มุก ตอนนี้มีแรงกดดันน้อยกว่ามากต่อเจ้าสำนักและรองเจ้าสำนักแต่พวกเขาไม่กล้าที่จะผ่อนคลายไม่มีใครรู้ว่าพลังอันรุนแรงจะบ้าคลั่งอีกครั้งหรือไม่ตัวอักษรโบราณตัวแล้วตัวเล่าถูกหลอมรวมเข้ากับไข่มุกหิมะทำให้ไข่มุกหิมะบ้าคลั่งน้อยลงอย่างไรก็ตามมันยังคงเติบโตอย่างช้าๆทีละนิ้วเมื่อปรากฏตัวครั้งแรกมีขนาดเพียงเท่ากำปั้นของทารกอย่างไรก็ตามตอนนี้มันใหญ่พอๆกับแอปเปิลและค่อยๆเติบโตจนมีขนาดเท่ากับแตงโมรูปร่างทรงกลมปกติของมันก็ไม่สม่ำเสมอมากขึ้นเรื่อยๆดูเหมือนบางอย่างกำลังดิ้นอยู่ภายในเทพจอมเวทมรณะมีรอยยิ้มเล็กน้อยบนใบหน้าของเขาแต่ร่างกายของเขาก็กลายเป็นภาพลวงตามากขึ้นในขณะนั้น ไข่มุกหิมะค่อยๆแสดงให้เห็นฉากแปลกๆมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ภายใต้ม่านแสงสายสีทองเมื่อตรวจดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วดูเหมือนตัวอ่อนมนุษย์ ยูเฮาเลือดเทพจอมเวทมรณะตะโกนหัวยูเฮาลืมตากว้างและพ่นเลือดสดออกมาซึ่งตกลงบนไข่มุกหิมะทันใดนั้นแรงภายในตัวอ่อนก็ดูเหมือนจะเสถียรและสงบลงมันค่อยๆกลายเป็นลูกบอลแสงสีทองที่ลอยไปทางหัวยูเฮา ผู้นำสำนักทั้งสองหยุดการจำกัดมันเนื่องจากเทพจอมเวทมรณะทำท่าทางไปที่พวกเขาให้พวกเขาไม่ทำเช่นนั้นอักษรโบราณสีทองตัวสุดท้ายก็ลอยออกมาจากมือของเทพจอมเวทมรณะและตกลงบนไข่มุกหิมะอย่างแม่นยำซึ่งดูดกลืนเลือดของหัวยูเฮาและค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีขาวนวลเมื่อแสงสีทองส่องประกายไข่มุกหิมะก็ลอยไปข้างหน้าหัวยูเฮา ไม้เท้าในมือของเทพจอมเวทมรณะกลายเป็นลำแสงสีทองซึ่งลอยออกไปและเข้าไปในดวงตาแห่งโชคชะตาของหัวยูเฮา วังน้ำวนสีทองขนาดเล็กปรากฏขึ้นภายในดวงตาแห่งโชคชะตาจากนั้นแสงสีทองก็ขยายออกและกลืนตัวอ่อนไข่มุกหิมะไปอย่างง่ายดายเมื่อแสงวาบไข่มุกหิมะก็หายไป อาจารย์ ร่างกายของหัวยูเฮากระตุก เลือดไหลออกมาจากรูขุมขนของเขา ใบหน้าของเขาซีด เขาถูกกดดันจากกองกำลังมหาศาลเมื่อทุกอย่างจบลง เขาก็เกือบจะยอมจำนนต่ออาการบาดเจ็บของเขา เทพจอมเวทมรณะยิ้มพูดว่า แม้ว่าความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ของข้าไม่สามารถเก็บความทรงจำในอดีตทั้งหมดได้ แต่ข้ารู้ว่าเจ้าไม่ใช่ศิษย์คนเดียวของข้า อย่างไรก็ตาม เจ้าโดดเด่นมาก และข้ายินดีกับเจ้ามาก เจ้าต้องจำไว้ว่าอย่าทำตัวสุดโต่ง ถ้าใจเที่ยงตรง ใจจะตรง ไม่ว่าจะแข็งแกร่งเพียงใด มันจะถูกใช้เพื่อจุดประสงค์เพื่อเหมาะสม ในมือของคนชอบธรรมเท่านั้น ท่านอาจารย์ กลับเข้าไปข้างในเร็ว หัวอยู่ห้าวอุทานอย่างกังวล เขาต้องการเคลื่อนตัวไปทางเทพจอมเวทมรณะ แต่เขาก็ทรุดตัวลงทันที หลังจากที่ลงจากเตียงแก่นแท้หยกเยือกแข็ง เทพจอมเวทมรณะถอนหายใจพูดว่า เจ้ามันโง่ ข้าสอนเจ้าไปเมื่อกี้ เจ้าไม่รู้เหรอ เจ้าไม่รู้สึกว่ากำลังใช้กำลังไปเท่าไหร่เพื่อช่วยให้จักรพรรดินีหิมะเกิดใหม่เป็นตัวอ่อน น่าเสียดายที่เธอไม่มีร่างกาย มิฉะนั้นข้าสามารถให้กำเนิดใหม่แก่เธอได้ อย่างที่ข้าพูดไปก่อนหน้านี้ ข้าไม่รู้ว่าเธอจะกลายเป็นสูญเสียหรือได้รับอะไร หลังจากที่ข้าทำเช่นนี้ อย่างน้อยพวกเจ้าทุกคนก็ปลอดภัย จักรพรรดินีหิมะก็ผูกพันกับพวกเจ้าอย่างแน่นหนา อาจารย์ น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของหัวยูเฮา แม้ว่าอวัยวะภายในของเขาจะลุกเป็นไฟ และมีเลือดไหลออกจากรูขุมขน แต่เขาก็ยังพยายามคลานเข้าหาเทพจอมเวทมรณะ แน่นอนว่าเขารู้ดีว่าเทพจอมเวทมรณะใช้จุดแข็งอะไร ลำแสงสีทองทั้งสองมีบทบาทชี้ขาด พวกเขาเป็นเปลวไฟแห่งความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเทพจอมเวทมรณะ ส่วนที่เหลือของความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเป็นเชื้อเพลิงสำหรับเปลวไฟ เทพจอมเวทมรณะได้ใช้ความรู้สึกสุดท้ายจากสวรรค์เพื่อช่วยพวกเขาอย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้แจ้งให้ใครทราบก่อนทำสิ่งนี้ เทพจอมเวทมรณะยิ้มและกล่าวว่า ถ้าวันหนึ่งเจ้าไปถึงขั้นนั้น โลกนี้อาจมีเงื่อนไขที่อนุญาตให้มีพระเจ้าอยู่จริง เจ้าอาจจะพบเศษความทรงจำอันศักดิ์สิทธิ์ของข้าที่ใดที่หนึ่ง หรือใช้การเชื่อมต่อที่ละเอียดอ่อนที่เราต้องฟื้นฟู เปลวไฟแห่งความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ของข้า ข้าจะรอวันนั้น อย่าเศร้าไปเลยสำหรับข้า มันไม่ใช่ครั้งแรกที่ข้าจะตาย ความตายช่างน่ากลัวอะไรเช่นนี้ เราเพิ่งสร้างรูปแบบชีวิตใหม่ไม่ใช่หรือ ข้ามีความสุขมาก ท่านสุภาพบุรุษ โปรดช่วยข้าด้วย ประโยคสุดท้ายเขามุ่งตรงไปที่สองผู้นำสำนัก เจ้าสำนักยกหัวยูเฮาขึ้นจากพื้น ก่อนที่หัวยูเฮาจะได้เห็นสิ่งที่เขาทำต่อไป เขาก็หมดสติไป ความแข็งแกร่งของพระเจ้า เมื่อกี้เขาใช้พลังของเทพงั้นเหรอ รองเจ้าสำนักอดไม่ได้ที่จะถาม เมื่อถึงจุดนี้ทุกอย่างในห้องก็กลับมาเป็นปกติตอนนี้ เตียงแก่นแท้หยกเยือกแข็งได้สูญเสียคุณสมบัติที่เป็นน้ำแข็งดั้งเดิมไปแล้ว และกลายเป็นหิน เทพจอมเวทมรณะพยักหน้าเล็กน้อยพูดว่าข้ายังสัมผัสได้ถึงรัศมีของเทพเจ้าจากร่างกายของท่านมีจิตสำนึกที่ชอบธรรมด้วยข้าไม่มีเวลาพูดมากแล้วท่านสุภาพบุรุษโปรดวางใจในวิจารณญาณของข้าลูกศิษย์ของข้าใจดีและจริงใจเขาจะเป็นมิตรที่ดีอย่าทำให้เขาต้องลำบากอีกต่อไปและช่วยข้าปลอบโยนเขาด้วยท่านสามารถบอกเขาว่าเขาสามารถชุบชีวิตข้าจากมุมมองของท่านได้อย่างไร เทพจอมเวทมรณะยิ้มขณะที่เขาพูดจนถึงตรงนี้และค่อยๆลอยไปที่หน้าต่างเขามองไปไกลด้วยสายตาผู้สูงอายุของเขาทะเลหมอกรอบๆยอดเขาเฮาเทียนได้รับการฟื้นฟูอย่างช้าๆหลังจากถูกรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวกระจัดกระจายไปก่อนหน้านี้ เขาเผยรอยยิ้มเล็กน้อยเมื่อเห็นทัศนียภาพอันงดงามนี้นี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะจ้องมองโลกใบนี้ ห้องพักเงียบมากทุกอย่างกลับมาเป็นปกติราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเจ้าสำนักและรองเจ้าสำนักกำลังมองดูร่างสีทองของเขาอย่างเงียบๆมันค่อยๆหลีลงแววตาแสดงความนับถือปรากฏขึ้นแม้ว่าพวกเขาจะมีปฏิสัมพันธ์กับเขาเพียงช่วงเวลาสั้นๆแต่พวกเขาก็รู้ว่าเขาเพิ่งสละชีวิตเพื่อช่วยหัวอยู่เฮ้าเทพจอมเวทมรณะจ้องมองไปในระยะไกลแต่สายตาของเขากลับหลีลงและหลีลงในที่สุดเขาก็กลายเป็นจุดแสงสีทองที่ลอยไปทางหน้าผากของหัวอยู่เฮ้ามันเข้าไปในหัวของเขาและหายไป วงแหวนวิญญาณสีเทาที่ดูแปลกตาค่อยๆเกิดขึ้นจากร่างกายของหัวอยู่เฮ้าเมื่อวงแหวนวิญญาณนี้ปรากฏขึ้นร่างของเทพจอมเวทมรณะก็วาบวับไปชั่วครู่ก่อนจะหายวับไปเมื่อใบหน้าของเขาเป็นประกายดวงตาของเขาก็ไม่เป็นประกายอีกต่อไป รองเจ้าสำนักตกใจเมื่อเขาถามว่าทำไมวงแหวนวิญญาณนี้เป็นสีเทาเจ้าสำนักถอนหายใจและมองไปที่หัวอยู่เฮ้าในอ้อมแขนของเขาเขากล่าวว่า แม้ว่าข้าจะไม่ทราบประสบการณ์แบบใดที่สัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์จากอีกโลกหนึ่งได้ผ่านพ้นไปแต่ข้าสัมผัสได้ถึงแสงสว่างบริสุทธิ์และความแปรปรวนของชีวิตจากเขาช่างโชคดีจริงๆที่มีอาจารย์แบบนี้วงแหวนวิญญาณสีเทานี้อาจจะเป็นพลังสุดท้ายที่อาจารย์ของเขาทิ้งไว้ให้เขารองเจ้าสำนักเผยสีหน้าไม่พอใจและพึมพำพี่ใหญ่ข้าคิดถึงชีวิตที่แล้วของพวกเราอย่างไรก็ตามเรายังคงไม่สามารถย้อนกลับไปในสมัยนั้นได้เจ้าสำนักยิ้มและกล่าวว่ามีทั้งขาดทุนและกำไรเราโชคดีมากแล้วที่ถูกสร้างขึ้นมาอันที่จริงข้าอยากรู้จริงๆพลังที่ปะทุขึ้นในร่างกายของหัวยุงเฮาน่าจะเป็นของสัตว์วิญญาณซึ่งอาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่ผนึกพลังของพวกเขาเอง ผนึกพลังวิญญาณได้จะต้องประสบกับปัญหาบางอย่างจึงนำไปสู่ความเสี่ยงก่อนหน้านี้มันเป็นความรับผิดชอบของเราจริงๆขณะที่เขาพูดเขาชี้ไปที่เตียงแก่นแท้หยกเยื่อแข็งที่สลัวรองเจ้าสำนักตะคอกนี่ถือเป็นความรับผิดชอบด้วยเหรอเราปล่อยให้เขาฝึกฝนที่นี่และสมบัติชิ้นหนึ่งของเราก็ถูกทำลายถ้าไม่ใช่สำหรับหวังตงข้าจะทำให้เขาชดเชยให้เรา ฮ่าฮ่าเจ้าสำนักหัวเราะเสียงดังและพูดว่าเอาละจะคำนวณเท่าไหร่ดีล่ะไปบอกทุกคนให้กลับมาเพราะปัญหาได้รับการแก้ไขแล้ว หัวยูเฮานอนหลับสนิทเขาแค่รู้สึกว่าเขาสูญเสียสิ่งสำคัญบางอย่างไปความเจ็บปวดความเศร้าโศกและอารมณ์อื่นๆครอบงำเขาในความฝันขณะที่เขากำลังดิ้นรนที่จะตื่นจากความฝันลำแสงก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขานางงามสง่าและมีเสน่ห์ในชุดเดรสยาวสีน้ำเงินปรากฏขึ้นและซุกตัวอยู่ข้างเขาผมและตาของเธอเป็นสีฟ้าอมชมพูและเธอมีแววตาที่เจ็บปวดอะไรนั่นคือเทพธิดาแห่งแสงใช่ไหมหัวยูเฮาต้องการจับเธอแต่เขาตระหนักว่าเขาไม่สามารถทำอะไรได้ความเศร้าโศกที่เขารู้สึกก็ค่อยๆจางหายไปเมื่อเทพธิดาแห่งแสงปรากฏตัว เทพธิดาแห่งแสงนำแง่บวกมาสู่จิตใจของเขาและปล่อยให้เขาผ่อนคลายในขณะเขาหลับเขาดูเหมือนจะมีเสียงร้องเพลงที่อ่อนโยนปลอบโยนจิตใจที่เศร้าโศกของเขา หลังจากนั้นไม่นานหัวยูเฮาก็ตื่นจากการหลับไหลเมื่อเขาตื่นขึ้นครั้งแรกเขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขา อย่างน้อยสองในสามของทะเลแห่งจิตวิญญาณอันกว้างใหญ่ของเขาได้เหือดแห้งความรู้สึกอ่อนแออย่างรุนแรงทำให้เขาลืมตาได้ยากทางเดินของเขาเจ็บปวดอย่างมากเช่นกันพลังวิญญาณของเขายังอยู่ที่นั่นแต่การไหลเวียนของมันยุ่งเหยิงมากถ้าไม่ใช่เพราะความบริสุทธิ์ของเคล็ดวิชากำลังภายในเฉียนเทียนเขาคงตกอยู่ในอันตรายอย่างใหญ่หลวงที่จะสูญเสียการควบคุมสิ่งที่เหลืออยู่ร่างกายของเขาอยู่ในสภาพที่เลวร้ายยิ่งกว่าตอนที่เขาช่วยจูจือย้อนกลับไปในตอนนั้นเขาได้รับบาดเจ็บจากภายนอกเท่านั้นอย่างไรก็ตามเขาได้รับบาดเจ็บภายในในครั้งนี้รวมทั้งบาดแผลที่จิตใจของเขาด้วยแต่ความเจ็บปวดที่ออกมาจากร่างกายของเขาทำให้เขาคิดได้ยากสิ่งเดียวที่เขาทำได้ในตอนนี้คือค่อยๆฝืนตัวจากอาการบาดเจ็บ เขาพยายามดิ้นรนเพื่อเรียกพลังวิญญาณเพื่อควบคุมการไหลเวียนของพลังวิญญาณของเขาอย่างไรก็ตามเขาเกือบจะหมดสติไป สองสาม ครั้งตลอดกระบวนการง่ายๆนี้แม้ว่าเขาจะคิดไม่ลึกแต่เขาก็ยังจำทุกสิ่งที่สูญเสียไปนั่นคือเหตุผลที่เขายังคงแน่วแน่และยังคงบังคับควบคุมพลังวิญญาณของเขาต่อไปวิชากำลังภายในเฉียมเทียนและพลังวิญญาณของเขาในที่สุดก็ได้รับการหมุนเวียนได้ตามปกติและทุกอย่างก็ค่อยๆกลับสู่สภาวะสูงสุดทางเดินของเขาไม่ได้รับความเสียหายมากนักและยังมีคลื่นพลังจิตวิญญาณที่หนาแน่นอีกลูกหนึ่งหลอมรวมอยู่ภายในร่างกายของเขาซึ่งประสานกับการหมุนเวียนของวิชากำลังภายในเฉียนเทียน การผ่อนคลายของร่างกายของเขายังช่วยให้เขาค่อยๆฟื้นพลังวิญญาณของเขาอย่างไรก็ตามหัวยูเฮารู้สึกตกใจเมื่อพบว่าทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาได้รับความเสียหายอย่างมากมันเหมือนกับว่าแหล่งกักเก็บพลังจิตวิญญาณของเขาหดตัวลงเหลือหนึ่งในสามของขนาดดั้งเดิมทำให้พลังจิตวิญญาณของเขาลดลงอย่างมากโชคดีที่ความเข้าใจในพลังจิตวิญญาณของเขายังคงมีอยู่และการควบคุมของเขาก็ไม่สะดุดขณะที่เขาทำงานหนักเพื่อควบคุมและกระตุ้นทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขามันก็สามารถฟื้นฟูการไหลเวียนของมันได้ความอ่อนแอที่เขารู้สึกก็ค่อยๆจางหายไป เขายังสามารถสัมผัสถึงดวงตาแห่งโชคชะตา ซึ่งเป็นทะเลแห่งจิตวิญญาณที่สองของเขา ดวงตาแห่งโชคชะตาของเขาเป็นเพียงส่วนเดียวในร่างกายของเขาที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ เขาถอนหายใจด้วยความโล่งอกด้วยเหตุนี้ หากแม้แต่ดวงตาแห่งโชคชะตาของเขาได้รับการบาดเจ็บ การฝึกฝนของเขาอาจจะลดลงอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ หัวอยู่เห้าค่อยๆค้นพบบางสิ่งที่แปลกประหลาดสิ่งนี้เป็นข่าวดี ไข่มุกหิมะทองคำ ตอนนี้มีขนาดเท่ากับลูกบอลแสงสีทอง เป็นลูกบอลแสงสีทองที่ลอยอยู่ในดวงตาแห่งโชคชะตาของเขา ตัวอ่อนสีทองกำลังตั้งครรภ์อยู่ภายในลูกบอลแห่งแสงนี้ ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถทะลุชั้นม่านแสงได้ออกมาได้ เขายังรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าพลังจิตวิญญาณส่วนหนึ่งที่หายไปนั้น ดูเหมือนจะอยู่ในตัวอ่อนสีทองนี้ ตัวอ่อนสีทองแปลกๆ ดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับเขาอย่างใกล้ชิด ความพัฒนานี้แปลกมาก มันเหมือนกับว่าเขากำลังพัฒนาอีกคนหนึ่งในร่างกายของเขา แต่ตัวอ่อนนี้ไม่ได้มีเพียงรัศมีวิญญาณของเขาเท่านั้น มันยังมีรัศมีวิญญาณที่เขาคุ้นเคยอีก เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ